สวัสดีครับ ดิวครับ
มิงค่ะ
วันนี้มาพบกับ JNJ EP4 กันอีกแล้วนะครับผมซึ่ง EP นี้เนี่ยจะมีกิจกรรมถามตอบให้กับน้องๆทีมงาน
ใช่แล้ว
JNJ ด้วยคำถามคำตอบเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทุน
เพราะว่าช่วงนี้นะต้องเตรียมตัวสมัครทุนของไต้หวันซึ่งมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะคะ 1 MOE 2 ก็คือทุน ICDF แล้วก็ทุนที่ 3 ก็คือทุนเรียนภาษาจีนเรียกว่าทุน HES นะคะ
สำหรับผู้ชนะกิจกรรมในวันนี้นะครับจะได้ไปกินข้าวมูลค่าสูงสุดเนี่ยคือ 2,000 บาท คนแพ้เนี่ยจะได้เงินแค่ 200 บาท
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้นะคะ ไปกันเลย
ไปเลย สำหรับ challenge ที่ 1 นะฮะ challenge นี้มีชื่อว่าเอาให้งมเข็มในทะเล ใครเอาได้ร้อยรูเข็มได้ไวที่สุดจะเป็นผู้ชนะนะครับ สามารถเลือกคำถาม 10 คำถามจากในนี้ได้ แต่ละคำถามมีคะแนนไม่เท่ากัน ใครดวงดี ใครไวสุดก็ได้เลือกไปก่อนนะจ๊ะ เอามือจับหูตั้มตอนนี้เมย์ทำเสร็จก่อนนะฮะ คนแรกนะฮะ ใครก็เริ่มตามมาแล้วนะครับ เมอรี่ยังร้อยไม่ได้นะฮะ
โอ้ยแม่
ได้ผู้ชนะกันแล้วนะครับ คือน้องเมย์นั่นเองนะจ๊ะโอเค
หนึ่ง หนึ่งคะแนน
นิดเดียวก็พอพี่เมย์เอาเยอะเลย
คำถาม 1 คะแนน ถ้าสมัครทุน MOE ทุนจะเริ่มเปิดเทอมเดือนอะไร
เทอม fall เดือนกันยายนค่ะ
ถูกต้องนะจ๊ะก็มาสู่ challenge ที่ 2 กันแล้ว challenge นี้มีชื่อว่าตัดให้ขาดเลยชับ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 คนตัดหลอดนะครับตัดอันนี้ให้เป็น 10 ท่อนด้วยกันนะฮะ ใครทำได้ไวกว่าก็มีสิทธิ์เลือกคำถามเริ่มครับ โกเป็นผู้ชนะเลือกคำถามได้เลยครับคำถามข้อนี้ 0.5 คะแนนนะฮะเราเล่น
หนึ่ง
2 คะแนนนะฮะคำถามก็คือว่าทุนอะไรของไต้หวันไม่กำหนดเกรด
ทุน ICDF กับทุนมหาลัยค่ะ
ต้องนะครับเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะสำหรับ challenge นี้มีชื่อว่ารักเธอเริ่มจากร้อยนับนานไปยิ่งน้อยลง กิจกรรมนี้ก็คือให้ทุกคนนะเอาหลอดที่เพิ่งตัดมา 10 ท่อนนะฮะมาร้อยใส่ในรูเข็ม น้องเมอรี่ต้องเร่งคะแนนกันหน่อยนะ1ไปใส่นิ้วเก่งเลยนะตอนนี้เมอรี่เริ่มมาแล้วเมอรี่
ยอมให้เมอรี่
เมย์ผู้ไม่ยอมแพ้ครับ
ดีกันมากนะฮะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
โอเค
หนึ่ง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 
หนึ่ง หนึ่งก็พอหนึ่งก็พอ
1 คะแนน 1 คะแนน
เย้
ว่าจ้าดวง
สองคน
คำถามก็คืออยากสมัครทุน MOE ต้องได้ TOEIC เท่าไหร่ครับ
750ขึ้นไปค่ะ
ชัวร์หรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ชัวร์
ใช่เปล่า
อะไร
โอเ
มั่ว
ใช่เปล่า
ค ถูกต้องนะจ๊ะ ได้อีก1คะแนนนะครับมาถึง challenge ที่ 4 แล้วนะฮะ
สี่ค่ะ
ฮัลโหล
มีชื่อว่าจะออกไปเรียนไต้หวัน แต่เหมือนโควิดนั้นไม่เข้าใจ ทุกคนนะครับแข่งกันพับจรวดใครพับไวสุดแล้วก็สามารถรอดได้สวยที่สุดมีสิทธิ์ตอบคำถามในข้อต่อไปนะฮะโอเคทุกคนจับติ่งหูก่อน จับติ่งหูก่อนเริ่มครับเมอรี่เริ่มนะเมอรี่เร็วสุดนะตอนนี้
ยังไงต่อ
เสร็จแล้วนะเมอรี่เสร็จคนแรกนะฮะขอลองร่อนหน่อยว่าจรวดเมอรี่เนี่ยไปถึงไหน
ไปถึงใจเธอ
โอ้ยพร้อมนะ
เอารอดว่ะ
จรวดเมอรี่นะครับก็ไวสุดร่อนได้สวยที่สุดนะฮะ
รอนไม่ไกลเลย
ขอคำถามแบบ
1 คะแนน
ถามนะฮะ3คะแนน
เอ้ยจริงเหรอ
คำถามก็คือว่าสมัครทุน MOE ต้องได้เกรดเท่าไหร่กันบ้างครับ
ปริญญาตรีโท 2.6 ปริญญาเอก 3.0
ชัวร์ไหมเนี่ยหน้าไม่มั่นใจเลย
ไม่ชัวร์ไม่ได้แล้วปะ
ถูกต้องนะครับมาถึงกลางทางกันแล้วนะฮะสำหรับ challenge ที่ 5 ชื่อว่าตัดใจเสีย
อย่าเอ่ยคำลำลา
challenge นี้จะให้ทุกคนนะครับตัดกระดาษเป็นรูปหัวใจ2ดวงนะฮะขอกระดาษกำลังพอดีมือนะไซส์ฝ่ามือก็ได้หรือเล็กกว่าฝ่ามือนิดนึงเป็นรูปหัวใจ2ดวงนะครับคนพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ตอนนี้น้องเมย์กับทรายมีคะแนนเท่ากันอยู่นะฮะเจอเมอรี่แซงไปข้อเดียวเอง ใครชื่อ
ฮะใครชื่อ
โอเคมันไม่ค่อยจะเสร็จแล้วไหม
อุ้ยอุ้ย
ใช่ไหม เมย์เสร็จแล้วเมย์เสร็จก่อนนะฮะหัวใจทรายหัวใจเมย์นะ คำถามข้อนี้2คะแนนนะฮะสมัครทุนอะไรถึงจะได้ทุนค่าใช้จ่ายครอบคลุมมากที่สุด
ทุน ICDF
ทรายใช่ไหมอะ
ใช่เปล่า
เฮ้ย ICDF
ไหนเฉลยเลยดีกว่า
ใช่เปล่าแล้ว
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ นะฮะสำหรับ challenge ที่ 6 นะครับ ตอนนี้น้องเมย์นะครับเป็นผู้ที่มีคะแนนนำที่สุดนะฮะ แล้วก็เป็นเมอรี่กับทรายนะฮะ มีชื่อ challenge ว่าเรากลับมารักกันได้ไหม
เพลงเก่ามากซึ่งหัวใจฉันนำเนาะ
นี่ออกตัวแรงเนี่ยแต่ร้องได้เนี่ย <laughs> แล้วกิจกรรมนี้ก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ยนำหัวใจที่เพิ่งตัดกันมานะฮะมาแมสติดกันเป็น 10 จุดด้วยกันใครทำไวกว่าเร็วกว่าก็เป็นผู้ชนะไปนะฮะเริ่มครับ 10 จุดนะจ๊ะ เมย์ทำได้นะฮะของเมย์นะฮะทำสวยงามนะฮะอันนี้หัวใจเมอรี่นะฮะก็นิดนึงนะฮะ ดูก่อนนะฮะ คำถามข้อนี้3คะแนนสมัครภาคอินเตอร์ใช้คะแนนภาษาอังกฤษอะไรได้บ้างครับ
TOEIC
ตรอกตริก
IELTS TOEFL
ถูกต้องนะครับ ใกล้จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมที่ 7 นี้มีชื่อว่าเบื่อไก่เบื่อหมูมากินไข่หนูกันนะคะให้ทุกคนปอกเปลือกไข่กินไข่นะฮะใครกินได้ไวที่สุดก็จะเป็นคนได้ตอบคำถามต่อไปนะครับเริ่มครับ
เฮ้
โอ้โห
กินแล้วเหรอยังลองไม่เสร็จเลย
คำถามนี้
คำถามข้อนี้2คะแนนนะครับคำถามก็คือว่าภาคการศึกษาของไต้หวันมีทั้งหมดกี่เทอมมีเทอมอะไรบ้าง
2 เทอมค่ะ สปริงเทอมกุมภาพันธ์และ Fall คือกันยายน
ก็คือเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผม ฮะมีชื่อว่าเห็นงานเป็นลมแต่ได้กินนมอ่ะหนูสู้ตายนะฮะ challenge นี้แข่งกินนมนะใครกินไวสุดเร็วสุดก็ได้ตอบคำถามต่อไปนะฮะเริ่มครับนี่ทรายไม่ใช้หลอดด้วยนะเมื่อกี้ คำถามข้อนี้1คะแนนนะฮะ
ใครบอกว่า1 คะแนนหมดแล้ว
ทุนเรียนภาษาจีน HES ให้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่
25,000
เป็นคำตอบที่ต้องนะครับ ตอนนี้เนี่ยเมย์มีคะแนนนำมาที่7คะแนนนะฮะพี่ทรายมี5เมอรี่มี3สำหรับ challenge ที่9นี้นะฮะมีชื่อ challenge ว่าจำฉันได้หรือเปล่า
ลูกคอ
ที่เราเคยรักกัน ให้ทุกคนพิมพ์ชื่อบริษัทเต็มๆนะฮะ ใครพิมพ์ถูกพิมพ์ไวได้ตอบคำถามนี้เลยนะฮะ ทุกคนพร้อม 2 เริ่มครับ น้องเมอรี่นะครับ ตอบไวที่สุดนะฮะ มาว่า JNJ World Education นะเป็นคำตอบที่
ตื่นเต้น
ถูกต้องนะครับ
โง่ที่สุด
สีเหลือง 3 คะแนน
Oh my god.
ทุนเรียนภาษาจีน HES ขอแบบกี่เดือนได้บ้างครับ
3 6 9 12 เดือน
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ กิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ก็จะได้ทราบผลกันแล้วแหละว่าใครจะเป็นผู้ชนะมาครับ ทุกคนพร้อมนะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าโทรหาแน่เด้อจำเบอร์น้องได้บอกให้ทุกคนเนี่ยกดเบอร์บริษัทใครโทรไวสุดติดไวสุดก็เป็นผู้ชนะไปเลยครับ
โอเค
เริ่มครับ มาใครคนโทรติดก็จะเป็นน้องเมอรี่นั่นเองนะฮะน้องเมอรี่ติดแล้วสำหรับคำถามข้อนี้นะฮะ
ขออ่านคำถามเองได้ไหมคะ
ได้ฮะคำถามคือ
3 คะแนนนะคะ อยากสมัครทุน MOE ต้องใช้ TOCFL level เท่าไหร่คำตอบนะคะ
เท่าไหร่เอ่ย
เลเวล 3 จ้า
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับวันนี้ยินดีกับผู้ชนะนะครับน้องเมอรี่นั่นเองนะครับ
วันนี้เราจะพาน้องเมอรี่ไปฉลองกันกินหรูอยู่อย่างราชาด้วยงบ 2,000 บาท ให้เมอรี่เลือกได้เลยนะคะ ว่ากลางวันจะไปกินอะไร
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าเมอรี่จะไปกินร้านอะไร
มาถึง part ที่สรุปทุนกันแล้วนะครับทุนหลักๆของรัฐบาลไต้หวันเนี่ยจะมี 3 ทุนด้วยกันนะครับทุนแรกก็คือทุน MOE นะฮะมีการระบุว่าน้องๆที่จะไปสมัครปริญญาตรีกับปริญญาโทเนี่ยต้องมีเกรด 2.6 ขึ้นไปนะฮะปริญญาเอก 3.0 ขึ้นไปนะครับคะแนนภาษาได้ทั้ง TOEIC TOEFL IELTS นะครับสำหรับหลักสูตรอินเตอร์ซึ่ง TOEIC เนี่ยเด็ก750 IELTS 6.0 นะครับ ส่วน TOEFL นะครับ ได้ IBT นะครับ 79 ขึ้นไปนะครับผมสำหรับหลักสูตรภาษาจีนเนี่ยใช้คะแนนภาษา TOCFL เท่านั้นนะครับ ต้องเป็นระดับเลเวล 3 ขึ้นไปเท่านั้นเช่นกันครับ เขามีเงินเดือนให้ด้วยนะครับป.ตรีได้ 15,000 ดอลลาร์ไต้หวันนะครับป.โท ป.เอกได้ 20,000 ดอลลาร์ไต้หวันต่อเดือนนะครับผม มาถึงทุนที่ 2 กันแล้วนะครับ ก็คือทุน ICDF นั่นเอง สามารถสมัครกันทั้งหลักสูตรปริญญาโทกับปริญญาเอก โดยที่เขาจะมีหลักสูตรกำหนดมาให้ว่าแต่ละมอแต่ละหลักสูตรไหนเข้าร่วมได้บ้าง ซึ่งสามารถมาเช็คกับทาง JNJ ได้เลยนะครับ ทุนให้นะครับครอบคลุมทั้ง 7 อย่างด้วยกันอันดับแรกก็คือมีค่าเทอมให้ 2 ค่าหน่วยกิต 3 เงินเดือนนะครับ ซึ่งป.โทได้ 15,000 ป.เอกได้ 17,000นะครับ 4 ก็คือตั๋วเครื่องบินไปกลับนะครับผม 5 ก็เป็นค่าที่พัก 6 ก็เป็นค่าหนังสือเรียน 7 ก็เป็นค่าประกันนะครับทุนเรียนภาษาหนึ่งเดียวของไต้หวันก็คือทุน HES นะครับ ทุนนี้จะมี require เรื่องของเกรดกับคะแนนภาษาด้วยนะครับสำหรับเกรดน้องๆม.ปลายกับป.ตรีเนี่ยต้องมีเกรด 3.0 ขึ้นไปนะฮะ ส่วนป.โท ป.เอกเกรด 3.2 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการ require คะแนนภาษาด้วยใช้ TOEIC สำหรับ 3 เดือนกับ 6 เดือนได้นะครับที่ 550 นะครับแล้วก็น้องๆที่จะไป 3 เดือน 6 เดือนเนี่ยสามารถใช้คะแนน TOCFL ได้ด้วย แต่ว่าต้องใช้คะแนน TOCFL Level 2 ขึ้นไปนะครับผมสำหรับหลักสูตร 9 เดือนกับ 12 เดือนนะครับจะต้องเป็นใช้คะแนน TOCFL Level 3 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับคะแนน TOEIC ใช้ไม่ได้ การสมัครทุน HES เนี่ยไม่สามารถใช้คะแนน HSK สมัครได้นะครับผมซึ่งทุนตัวนี้มีเงินเดือนให้นะครับเดือนละ 25,000 ดอลลาร์ไต้หวันนะครับซึ่งนักเรียนต้องเอาเงินเดือนตัวนี้มาจัดสรรเป็นค่าเทอม ค่ากิน ค่าหอพักเองนะครับผม แล้วก็แต่ละปีเนี่ยมีจำนวนทุนให้ค่อนข้างเยอะมากกว่า 30 ทุนต่อปีเลยเช่นกันครับผม
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่ง
ให้พวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย